ชาวสวนยางเฮ กนย.เคาะประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 วงเงิน 7,643 ล้าน ชงครม.จ่ายเงินก.พ.นี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 อยู่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารความคืบหน้า โครงการประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กนย.ไฟเขียวประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 วงเงินกว่า 7,643 ล้านบาท เตรียมจ่าย 2 เดือน ตุลาคมและพฤศจิกายน ก่อนส่วนที่เหลือจะทยอยโอนให้ภายหลัง อุทัยเผยเข้าใจรัฐบาลดี เพราะตกในฐานะการเงินลำบาก นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือกนย.ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 ว่าที่ประชุมกนย.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีมติเห็นชอบ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีที่รายได้ลดลงจากที่เกษตรกรควรจะได้รับ และช่วยลดผลกระทบในการดำเนินชีวิต เงินที่จ่ายเกษตรกรมีแค่ 2 เดือนเท่านั้น คือเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน ส่วนเงินที่ได้ในครั้งต่อไปจะทยอยจ่ายต่อเมื่อรัฐบาลมีความพร้อม จึงอยากจะขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรตามมติผ่านหมดแล้ว คิดว่าผู้นำเกษตรกรที่เข้ามา พยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์ของรัฐบาล มีไม่เพียงพอจึงจำเป็นที่จะต้องเห็นใจและผ่อนสั้นผ่อนยาว พี่น้องชาวสวนยางที่คอยรับเงินคาดว่าจะจ่ายเดือนกุมภาพันธ์นี้ นายอุทัยระบุ โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่กับกยท.เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 จำนวนทั้งสิ้น 1,604,379 ราย เจ้าของสวน ผู้เช่า และผู้ทำ 1,372,865 ราย และคนกรีด 231,514 ราย คิดเป็นพื้นที่ปลูกยางรวม 18,183,764.59 ไร่ ซึ่งเป็นสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไป ที่เปิดกรีดแล้วกำหนดราคาประกันผลผลิตยางแต่ละชนิดดังนี้ 1. ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม 2. น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม และ 3. ยางก้อนถ้วย DRC 50% 23 บาทต่อกิโลกรัม โดยแบ่งสัดส่วนรายได้ของเจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% ของรายได้ทั้งหมด และรายละไม่เกิน 25 ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้ 2 เดือน ตุลาคม และพฤศจิกายน 2565 งบประมาณโครงการรวม 7,643 ล้าน 857,284 บาท สอดคล้องกับนายสุนทร รักลง เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และกรรมการกนย.เผยว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 ผ่านความเห็นชอบแล้ว รอเข้าคณะรัฐมนตรีต่อไป แต่มีการชดเชยแค่เพียง 2 เดือน คือตุลาคมและพฤศจิกายน 2565 เพราะงบประมาณมีน้อยแค่ 7,600 ล้านบาท ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 หรือปี 4 ที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ